<laughs> โดราเอมอนตอนค้อนแยกร่าง
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เออเออ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
อะไรชุบชุบทำอะไรอยู่เหรอฮะ
เป่ายิงชุบ วันนี้ฉันมีการบ้านเพียบเลย เป่ายิงชุบ
แต่งั้นก็รีบๆทำสิ
แต่ว่าชิสุกะเขาชวนไปเล่นที่บ้านนะสิ ฉันอยากไปอ่ะ เพราะงั้นถ้ามือขวาชนะก็ทำการบ้าน ถ้ามือซ้ายชนะก็ไปบ้านชิสุกะยังไงอะ
โอ้ยไม่ไหวเหนื่อยใจกับนายจริงๆเลยฮะ
ชุบ
แต่ว่ายังมีใจคิดทำการบ้านมันก็น่าชื่นชมอยู่หรอกนะ
ชุบ
นี่ค้อนแยกร่าง อยากทำการบ้านนะนะอยากไปหาชิซุกะนะ เวลาที่เรารู้สึกสองจิตสองใจนะก็ทำให้ร่างกายแยกเป็นสองคนซะเลยเอามาจีแน่
อะเออเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ โอ้โอ้ เฮ้ยนี่ตัวฉันนี่เหมือนเปียบเลย เอ้ยแต่ว่าสีจางไปหน่อยนะ
อ๋อทางนี้ก็คือโนบิตะที่อยากจะทำการบ้านยังไงเล่าความรู้สึกอยากทำการบ้านมันมีน้อยกว่าสิ
งั้นฉันไปทำการบ้านล่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไป อะไรอีกล่ะคนยิ่งยุ่งยุ่งอยู่แล้วจะกลับมารวมเป็นคนเดียวกันเหมือนเดิมได้ไหมล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงไปหรอกถ้าอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็นี่ไงแค่เอาค้อนเคาะอีกรอบนึง โป๊กอืม
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเลยเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
<laughs> เห็นไหมเล่า
เอ๊ะ อ่ะ อ๋อ ฉันไปทำการบ้านก่อนนะอ่ะอ่ะ <laughs> งั้น <laughs> สนุกดีแฮะ นี่พอสักทีได้ไหม ทำการบ้านทำการบ้านทำการบ้านกระเป๋ากระเป๋าเอา เอา
อ่ะลุกลี้ลุกลนท่าทางจะอยากทำการบ้านมากเลยนะ
อืม นี่ฉันใฝ่การเรียนถึงขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย อดปลื้มไม่ได้เลยแฮะ เอาล่ะไปบ้านชิสุกะ โดราเอมอนไปด้วยกันมา
เออเออ
โอเคงั้นก็ไปกันเลย
เออฮ่าฮ่าฮ่า
กลับมาแล้วครับ
เอ่อเอ่อ โนบิตะ วันนี้นะก่อนที่จะออกไปเล่น ต้องทำการบ้านให้เสร็จ ทำอยู่เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่ารบกวนสมาธิสิครับ
เออขอโทษนะลูก <laughs> โอ้ โห
อ๋อเหรอเหรอเกมกระดาษชุดใหม่งั้นเหรอ
เฮ้ยโนบิตะพอดีเลยทีมเราคนเล่นไม่พอ
จะยอมให้นายเล่นด้วยกันละกัน
เออแต่ว่า
อย่าบอกนะว่าจะปฏิเสธนะ
เออ
อย่าบอกเชียวนะ
อ๋อเปล่าแต่ฉันกำลังจะ
นี่โนบิตะเดี๋ยวก่อนดิ
เออฮะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยมานี่มานี่ นายน่ะมีความรู้สึกอยากจะเล่นเบสบอลหรือเปล่าอ่ะ
แม้ฉันก็ไม่ได้เกลียดเบสบอลหรอกนะ
เออถ้าอย่างนั้นนะเราใช้ไอ้นี่ก็ได้นี่
เออจริงด้วย
เออเอาเลยนะโป๊ก
อ้าว ไม่อยากออกมา
เออนึกแล้วเชียวว่านายน่ะไม่ได้อยากเล่นหรอก
นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออเออ
จื้ย
ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวการแข่งขันจะเริ่มซะก่อนนะเร็วๆ
อาจจะไปเดี๋ยวนี้ละ อีกทีหนึ่งนะโป๊ะ
โอ๊ย
ออกมาแล้ว
เฮ้ยเบามือหน่อยไม่ได้ไงอะ
ก็ช่วยไม่ได้ดีนะ
เฮ้ยยังอีกเหรอออกมาเนี่ย
ไปเล่นเบสบอลดีกว่า
จะเออ
อืม
ฉันมาแล้ว
เออ
อ๋อนี่โนบิตะนายตัวซีดลงหรือเปล่าเนี่ย
คิดไปเองอะนะเอาไปก็ได้แล้ว
เออเออ
มันก็เหมือนซีดๆอยู่นะ
วันนี้มาเล่นเบสบอลกันให้สนุกเลย
ฝากด้วยนะ เท่านี้ก็ไปเล่นได้อย่างสบายใจแล้ว
อืม อ่ะชิซุกะ
อ้าวโนบิตะมาพอดีเลย <laughs> ฉันเพิ่งไปซื้อกับข้าวให้แม่มานะจ๊ะ อืม โอ๊ย ตายแล้วสิดันลืมแวะร้านขายผักซะได้ ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวฉันต้องไปซื้ออีกรอบหนึ่งพวกเธอไปรอที่ห้องก่อนแล้วกัน
เออเออ
โอ้ยเหนื่อยแย่เลยเนาะ
นึกว่ามาแล้วจะได้เล่นกันซะอีก โอ้จริงสิ
ไปก่อนนะคะ
เออ เดี๋ยวก่อนชิซุกะ
อะไรอ่ะฮะ
เออคือเธอไม่จำเป็นต้องไปหรอกโดราเอมอน
เอาเอานี่
อืม
เอ๊ะ โนบิตะแยกร่าง
เดี๋ยวตัวฉันคนนี้จะไปซื้อของที่ร้านผักเองพวกเรามาเล่นกันเถอะ
แต่ว่ามันไม่ดีมั้ง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเพราะตัวฉันคนเนี้ยอยากไปที่ร้านผักเพื่อชิซุกะมากๆเลยล่ะ
เออแต่ว่าฮะ
ไปนะครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
หืม
แล้วซื้ออะไรบ้างอ่ะ
กะหล่ำปลีกับแครอท
อ๋อเข้าใจละกะหล่ำปีกับแครอทนะไปก่อนนะครับ มีเกมสองแบบในกล่องเดียวกันงั้นเหรอ
น่าสนุกทั้งสองแบบเลยเนอะ
เออเออเล่นอันไหนก่อนดีล่ะ
อืมอืม
เอออืมเออเออ
อืม จริงสิ
หืม
เวลาที่เรารู้สึกสองจิตสองใจ
เออเออใช่ใช่ใช่ต้องใช้ค้อนแยกร่าง
อืม
จึ๊กนี่เออเออเออ
อ๋ออ๋อโอ้ยอ๋อแยกล่าง
เออ ชิซุกะจะร้องบ้างไหมเล่า
อ๋ออ๋อจ้าอ๋อลองนะ แบบนี้เหรอฮึบโอ้ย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  ฮะเอ๊ะอะ
เอาล่ะมาเริ่มกันเถอะ เย้ พลาดซะแล้ว
ฮ่าฮ่าได้เดินอีกรอบหนึ่ง
นี่
เอาเลย
สำเร็จแล้ว เฮ้ย ทำยังไงก็คิดไม่ออกชักหงุดหงิดซะแล้วสิ แต่เราต้องพยายาม
ไปแล้วนะโนบิตะ
โอเคโอเค อะ
นะเฮ้ย
นะ
อะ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 
เฮ้ยเฮ้ย รับดิรับไอ้
โอ้โถ
ยา
ย
เด็บ ทำอะไรของแก
อย่าไปคว้างกลับมาสิ
ฮะ
งั้นเตรียมตัวนะเริ่มได้
เออจะ
ปิดชั่วคราวเหรอ
อ่ะเอาแต้มไม่ได้เลยนะสู้เขาแล้วกันมาเราเชียร์อยู่แล้ว
ทำให้ได้นะ
สู้เขานะ
ไปเลยไปเลย อืม ยึบ
เฮ้ยแบตเติ้
โอ
ล
โอ้โห
โฮมรัน
โอเคโอเค
โอ้ย
อ๋ออ๋อโอ้ย
เย้ย
อ๋อ
อ๋อ
นั่นไงโฮมรันจริงด้วย
โอ้
เออเออไม่เป็นไรลุยกันต่อเลยมาเร็วเร็ว ชิซุกะชิซุกะ
อ๋อ อ๋อ
เออถึงตาชิซุกะแล้วอ่ะ
อ๋อเออขอโทษทีจ้า อืม
นี่ชิซุกะ
หา
มีอะไรเหรอเห็นใจลอยตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วอ่ะ
โนบิตะเป็นไรหรือเปล่านะ
แค่แพ้ติดกันมากไปหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวจะชนะบ้างแล้วนะ
ไม่ได้หมายถึงเธอฉันหมายถึงโนบิตะที่ออกไปซื้อของตั้งหากช้าเกินไปแล้วนะ
เออจะว่าไปก็ ช้าจริงๆด้วยแฮะ แต่อย่างโนบิตะนะก็ไม่น่าแปลกใจหรอกมั้งอาจจะนอนกลางวันอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อาจจะจำกะหล่ำปลีสลับกับผักกาดก็เลยต้องเอากลับไปเปลี่ยนก็ได้มั้ง
นั่นน่ะสิเพราะว่าฉันมันบ้าบ้าจะตายนี่นายว่าใครบ้าบ้างั้นเหรอ
เอาจะอ่ะน่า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 
แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะสบายอยู่แล้วอ่ะเล่นต่อเถอะ
แต่ว่า ทำให้เป็นเหมือนเดิมเถอะ
นั่นสินะ จะเออ
ดูโจ
ฮะ นี่นะ
ฉันยังอยากเล่นอยู่เลยแท้ๆกลับมาแล้ว
ฮะ
อ้าวกลับมาแล้วล่ะ
อ่ะมาแล้วโนบิตะ โนบิตะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พอดีร้านขายผักปิดฉันก็เลยไปที่เมืองข้างๆ
อุตส่าห์ไปถึงร้านขายผักเมืองข้างๆเพื่อซื้อให้ฉันเชียวเหรอเนี่ย
ขอบใจมากเลยนะ แต่กลับมาให้เร็วกว่านี้หน่อยสิชิสุกะเขาเป็นห่วงนายจนไม่มีสมาธิจะเล่นเกมเลยรู้ไหมและที่สำคัญ
ขอบคุณมากจ้าลำบากเธอแย่เลยเข้ามาสิ โนบิตะคงจะคอแห้งสินะเอาน้ำผลไม้ไหม
อะไรกันนะ
จริงสิฉันอบคุกกี้ไว้ด้วยทานด้วยกันนะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เจ้าโนบิตะคนไหนก็ตัวฉันเหมือนกันนี่นาสรุปก็คือฉันจะเป็นคนไปซื้อของนั่นมาแล้วทำไมทำไมฉันถึง
เอานะก็คนที่ทำงานจริงๆก็คือโนบิตะคนโน้นนี่นะ
มันก็ใช่อยู่หรอก
อ่ะเอ๊ะอ๋อ
เอ๊ะ เออ
ร่างแย่ของโนบิตะนี่นะ
เอาไปทางโน้นแล้ว
โนบิตะ
เออ
ไอ้แก
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไงใจแอน
ไงเหรอแกนี่นะ
นี่แน่ตุ๊บตับตุ๊บตับแผลยับเยินเลยด้วยนี่แน่
ทีมเราแพ้อีกแล้ว แน่
เฮ้ยเจ็บใจนักนี่
ฮะ นี่สมน้ำหน้า
เฮ้ย
ทำไมถึง ไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วเสียดายเวลาแต่ต้องเข้าห้องน้ำก่อน โอ้โอ้โอ้
ว้ายนี่
ขอโทษครับ
ระวังหน่อยสิ
ครับ
จริงๆเลยแย่จริง
เฮ้ย
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
โนบิตะ
ขอขอโทษครับคือผมไม่ทันมองอะครับ
แม่เพิ่งพูดไปหยกๆว่าให้ระวังไง
แล้วจะระวังครับ
อืม ถ้ามีคราวหน้าอีกนะโดนหนักแน่
ถึงบ้านช้าจนได้กลับไปแล้วครับว้าย
เอาเอ้ย
นี่ อืม อืม
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
โนบิตะ
ป่านนี้แล้วเสียงแม่ยังก้องอยู่ในรูหูเลยอ่ะ ใช้ของวิเศษของนายแล้วไม่เคยมีเรื่องดีจริงๆ
อืมฉันว่าไม่ใช่ความผิดของของวิเศษหรอกนะ
อืม อืม เอ้ย พยายามดีจังเลย
ที่จริงในตัวนายนะก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะนะเพียงแต่ว่าปกติมันโดนความขี้เกียจกลบบังหมดเลย
อืม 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 อ่ะ คงจะเหนื่อยสิฮะขอบใจมาก เดี๋ยวที่เหลือฉันจะจัดการต่อเองนะ อืม เอาล่ะลุยแล้วนะ